เหรอ
ไม่ชอบ LK เพราะว่ามันพาหมุนแล้วมันหมุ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 นมันลากออกไปด้วย
อ๋อเออใช่
เออ
โอ้ย
มีความผู้นำก็จริงหล่อก็จริงแต่ว่ามินมิวนี่พาแล้วง่วงเลยค่ะ
มีความเป็นผู้นำนะมอแต่พี่สาวเอ้ยไม่ใช่
เอา ไม่ตายแล้วดีกว่าโทษ
ปึ๊บปึ๊บน้องชาย
เออ
เขาบอกไม่เร็วมันไปมอบพี่สาวขนาดนั้นหรอกน้องเออ
LK เป็นสายที่ติดที่สาวมากเนื่องจากใน
โอ้ย ไอตัวน้อยมึงมอบไปได้ไงเนี่ย
F ใน
อ๋อ ตายยังวะ โอ้โหเลือด มึงไม่น่ารอดอ๋อ ดวงทำด้วยอะไรเนี่ยตายแล้วมั้งน่ะตายแล้วมั้งน่ะตายแล้ว
กระโดดมากระโดดมาเร็วๆ
แต่ปั๊บมันจะหมด
อี
แต่ดูจะเข้ามาก โอ้ย
บอสอยู่ไหนวะกูไม่เห็น กูไม่เห็นบอส
บอสอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยอยู่หน้า โอ้เอาเพียวติดโอง
ไม่หมุนกู
เสียใจละขนาดนั้น โอ
ตาย้ห่าไอ้สัตว์
ค่ะ
เอา ตรงนี้พี่เขาบอกเลยนะตัวใครตัวมัน
ตรงนี้อยู่ขอนะ
ตัดไป
มีคออะไร โอ้ย ครึ่งหลอดโอ้โห คิวอ่ะ น้อยอ่ะ เอ๊ะ โอ้ย
เลือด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 
ตัวไผ่ตัวมันก่อนด้วยตอนนี้
เปิดอิดแล้วเปิดตัวอิดก่อนแล้ว
สาดล้อชาวเวอร์ เออ ตีไข่ไข่แตกด้วย35แล้ว35แล้ว
วิ่ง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 
โอ้
แล้วมันจะไปโดนมันทำไม
เย็นนะ เกิดใหม่ก็ได้ ไล่แลบตัวดิ เรามี support เป็นพี่นุกอยู่นะฮะเดี๋ยวให้พี่นุกทุบก็ได้เอ้ยไม่ใช่ โอ้ยระวังหัว ระวังหัวนะมูเฮา
โดนแล้วค่ะ
อะ
โอ้โหข้างพื้น
โอ้ย
เออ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 เลือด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 
โอ้ย
กูเปิดตัวอิดละกูเปิดตัวอิดละไม่ไหวเฮ้ย
โอ้ยสาวคนนี้ดีจังวะกูไม่มีทีมเลย บัสเตอร์
บัสเตอร์โดนอะไรบ้างคะ
คิดว่าน่าจะวืดนะเมื่อกี้
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
มันวืดแหละ
อ่ะระวังหัวระวังหัว
My head โอ้ไม่
เปิดตัวอื่นแล้วจ้า
ตาล้อชาวเวอร์ นี่ พี่นุกเหลือเปล่า
อะไร
เหลือเปล่า
เหลือเหลือเหลือใจเย็นเหลือใจเย็นเดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวกูเปิดเอ็ดก่อนโอเคF ไหนวะ F3 อ่ะจัดไป
โอ้ย ระวังระวังระวังบุ้ง อีฟนี่ก็สบายจังเนาะ
อพอลเลียน
<laughs> อีฟนี่สบายมากเลย อีฟบอกกูขอถ้าเกิดมีแค่มานาอีฟก็ปลอดภัยโอ้โห
ทำไมอ่ะ
โอ้อติกูจะใช้ได้อีกรอบไม่ได้ใช่ไหม
ถ้ามือจะลำบากขนาดนี้นะเฮ้ย
ฮ่า
เอ้ยเลื่อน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 
ระบบหนา ไอ้ ความมาที่คิดถึงมากอุ้ย
เอาเปิดไปไอ้เหี้ยเปิดไม่โดน ไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรเหี้ยเลยโอ้โหไม่
เดี๋ยว support ให้ไกลๆเดี๋ยว support ให้จากด้านบนนะตัวเธอ นี่ support
เออตายสักทีชิบหาย โอ
ไป้
ยเลือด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 
เล่น
เดี๋ยวนะ
รอบหน้าเรา
เดี๋ยวนะ
รอบหน้าเราเอา
กูไม่ตายเลยเหรอ
เราไม่ใช่รอบหน้าเราอัดคลิปลงยูทูบดีกว่าเออได้เป็นความทรงจำของพวกเรา
เย้
ไป
เย้ใช้มานาน100%แต่แค่4 ขวด
โอ้โห โอ้โห
damage ทำได้ครับ
damage กู 85M
MVP ครับ เอา MVP ไปแล้วครับผม เอา MVP ไปแล้วครับผม